ผมฮิโร่ GI 3ชื่อจริงชื่อฮิโรมาสะนาคาร่านะครับ อายุ 24 ปี เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นไต้หวันครับ บุคลิกของฮิโร่นะครับ ก็เป็นคนตลกเฮฮาร่าเริงครับ แล้วก็ชอบทำให้เพื่อนหัวเราะครับ สุภาพบุรุษในความคิดของฮีโร่นะครับ ก็ต้องเป็นคนสุภาพจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ต้องแข็งแรงครับ
แบบทดสอบความเป็นสุภาพบุรุษของ GI 3 เรื่องความแข็งแรง อุ้มเด็กน้องกังฟูอายุ 3 ขวบ หนัก 31 กิโลกรัม ข้ามสะพาน สะพานพระราม 8 ความยาว 475 เมตร
ผมก็บอกกับตัวเองว่า อ่ะ ไหวนะ สะพานสวยไหมครับ ยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้ม อย่าปล่อยมือ ฮึบอ่ะ ยิ้มแล้ว อึ๊บ แป๊บนึงนะครับ ครับถ้าแบบวันนี้นะครับ ผมได้พิสูจน์ตัวเองว่าผมทำได้ อย่างที่เคยพูดไว้นะครับ ว่าสุภาพบุรุษเนี่ยต้องแข็งแรงนี่แหละครับ มันคือภารกิจของผมทำได้ครับ
สวัสดีครับ ผม MGI4 ครับ ชื่อณัฐวัฒน์วัฒนาสุวรรณ อายุ 18 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาอินเตอร์ปี 1 ครับ นิสัยของเอ็มก็จะเป็นคนขี้เล่นมีอารมณ์ขัน สุภาพบุรุษในความคิดของเอ็มก็จะเป็นคนที่มีมารยาทดีต่อผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ต้องเป็นคนมีอารมณ์ขัน
แบบทดสอบความเป็นสุภาพบุรุษของ GI 4 เรื่องการมีอารมณ์ขัน เล่าเรื่องตลกให้คนขำ
สวัสดีลูก น้องเอ็มเหรอจ๊ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะคุยกันใช่ไหม
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกระโดด อ๋อมันรับผิดไปรับกล่องดินสอครับ
เนี่ยเหรอขำเหรอเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมเต้นให้ดูแล้วกันนะไก่ย่างถูกเผามันถูกไหมเสียบ
อันนี้เด็กประถมเขาเล่นกันไม่ใช่เหรอ
โอ้ย ยังไม่ขำใช่ไหมครับการหัวเราะเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งนะครับ ยูรู้หรือเปล่าว่าปลาตัวไหนมันหนักกว่ากันปลาวันกับปลาทูสัตว์ใหญ่มันเริ่มมันจะ เบากว่าปลาทูได้ยังไง
อ๋อมุกตรงเนี้ยเหรอ แล้ว
ครับสุดท้ายนะครับเอ็มก็จะขอยืนยันครับว่าสุภาพบุรุษต้องมีอารมณ์แก้วเย้ยอารมณ์ขันครับตึงตึง